สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ทำไปทำมาฮะ เจ้าเดียเล่าประวัติสถานที่ให้ฟัง ครับว่าสถานที่ตรงนี้ ครับที่นอนอยู่ตรงนี้ เออ มีคนเคยเสียชีวิตมาก่อน โอ้โห ต้องถามคุณลุงสมพรครับ เออ คุณลุงสมพรบอกว่าแต่ก่อนตรงนี้เป็นโต๊ะสนุก เคยมาเล่นอยู่ป่ะครับ อ๋อ อืม โต๊ะสนุก อ๋อ โอ้โห เพิ่งรู้นะครับ เพิ่งรู้สถานที่ตรงนี้ครับ มีเรื่องราว ครับ มีเรื่องราวเก่าแก่ ฟังแล้วขนลุกเลย คุณพ่อ คุณพ่อเคยเจอไหมครับ เขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตครับ บริเวณนี้ ผู้ใดนะ ซื้อยังไงเดีย ชื่อแอป เป็นยังตาย เป็นยังตาย อ๋อ โอเค อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดตายอยู่ตรงนี้ อ๋อ เพิ่งรู้ครับ เพิ่งรู้ มีคนเคยถูกช้าง มันหลุดบ่ เป็นหลักของมัน อ๋อ เป็น เป็นที่ เป็นมะบ่ เมามา มาหาสร้าง อ๋อ อ๋อ เจ้าของที เจ้าของทีเขาเล่าให้ฟังว่า อ่า เมามานะครับ เมามาเสร็จแล้ว มาหาช้าง แล้วก็ช้างทำ ทำเสียชีวิตนะครับ ตรงที่บริเวณนี้ครับ โอ้ โมโหเลยดิ กำลังหูเลยดิ อยู่มา สามจะสี่ ปีแล้ว เพิ่งรู้ประวัติวันนี้เลยนะครับ เพิ่งรู้ประวัติที่ตรงนี้ มีความเป็นมายังไงเนี่ย วันนี้เลยครับ รู้แล้วก็รู้สึก เสียวๆนะครับ วาบวิว วาบวิวไงก็ไม่รู้ สมพอตะกี้มานอน มันคือเสียงวิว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  มา หรือว่าเฮา เฮาบ่ฮู้ หรือว่าแต่ก่อน แต่ก่อนที่มีอิหยังนะ ที่ว่าเขาว่าเขาเห็นบักการบ่ เห็นผีโพงว่าแสงวืบวาบวืบวาบ การ รู้แล้วเพื่อน <laughs> เดี๋ยวไปหาบักการก่อน <laughs> รู้แล้วเพื่อน การ แสงที่เห็น มันมีประวัตินะการ เขาว่าบงนี้เนี่ยบงบงเนี่ย
ไหน
คนตายมาก่อนเขาว่า
ตรงไหนตรงนี้
นี่เนี่ยบงนี้เดินเนี่ย คนตายมาก่อน สร้างเหตุตาย เออ เออ หรือว่าแสงที่เห็น ในตอนนั้นอาจจะเป็นแสง วิญญาณของเขาก็ได้นะครับ
โดนยัง
ฮะ
โดนยัง
อูโดนแล้ว มันหลายปีแล้ววะ
ไม่ใช่เดี๋ยวกัน
ประมาณห้าห้าปีแล้ววะ ห้าปีหกปีแล้ววะ อืม
ก่อนมึงมาอยู่เป็นบ่
ก่อนแมน ก่อนมึงมาอยู่อีก
ไม่ใช่
อืม ทันไลฟ์สดแล้ว
เอาเราเรา เราพูดได้หู
กะมันเขาก็หูเบิดแหละมันเป็นเรื่องเล่า
อืม
เป็นเรื่องเล่าว่าเมาแล้วมาหาช้าง ช้างที่ว่าอยู่ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวแม่นไหม
โอเค
เออเฮ็ด
ตาย
เฮ็ดตาย วันศุกร์นะครับวันศุกร์นี้เจอกันแน่นอนครับท่านผู้ชมครับกับต้นไม้
เพราะว่ามึงต้องหาหัวหมูมาสิแล้ว
ฮะ
หาหัวหมูมาสิ
<laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันไม่มีแล้วแค่เราไม่คิดนะฮะวันศุกร์วันศุกร์นี้นะฮะเจอกันกับการไลฟ์สดขายต้นไม้ครับประมาณยี่สิบต้นนะครับ สงกรานต์ว่ายี่สิบต้น
ตอนนี้
อ่ายี่สิบต้นนะฮะ
เจาะรูแก้ว
จับจองเตรียมจับจองกันได้เลยแก้วทำมาเรียบร้อยครับ แต่ว่ายังไม่เจาะรู
เจาะรูเลย
เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาให้สงกรานต์เจาะรูแก้วก่อนนะครับ
ไอ้เอฟซีลงสิง ว่าอี พอส่งไปมันมันสิมีบางคนที่ว่าไอ้แตกเลย ตัวที่แตกเลยคือว่ามัน ขนส่งมันยังไงล่ะ
อ๋อจะมีบางคนที่เราส่งไปแล้วขนส่งทำแตก โอ้ถ้าทำแตกก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ใหม่นะ แต่ว่าต้นไม้ต้นเดิม
ก็อาจจะโยน
โยนโยนโยนแถวอะ โยนแน่นอนแล้วทำไงถึงเขาเขาถึงจะไม่โยน
ก็ไม่รู้นะก็เขียนไว้แล้ว
ไม่รู้ เออก็เขียนไว้อยู่ว่าต้นไม้ห้ามโยน
ห้ามโยนระวังเตะ
เออ แต่เขาก็ยังโยน
แต่ว่าวันหลังที่จะเอาน้ำมันช้างตกมาไม่รู้เลย เดี๋ยวไปอยู่
<laughs> ผมเมาเมาทั้งรถเลย เดี๋ยวเราไปถามเอ่อ ถาม
ไม่ได้หูมากเหรอ
นี่ไอเดีย ไอเดียรู้มาครับ เราจะไปถามเจ้า เจ้าเดียต่อนะครับเจ้าเดียเป็นคนในพื้นที่นะ เจ้าเดียเป็นคนในพื้นที่ครับ มาแล้ว หลายปียังเดีย ห้าปี โอ้ต้องถามตาหวอยโอ้ตาหวอยนี่บ่เคยบอก บ่อยฟังเลยตาหวอยนี่ อันนี้จะเท เทพื้นมาอีก ตรงนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นอีกนะครับเพื่อ ทำเป็นที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจอดมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ จอดมอเตอร์ไซค์ครับใช้สอย ครับเป็นพื้นที่ใช้สอยก็ได้ตรงนี้ เพราะว่ามันเหลือทรายเหลือหิน เหลือ อ่า ปูนอ่ะปูนเบิร์ดบ่นี่ เบิร์ดแล้วป่ะครับปูน อ๋อปูนปูนหมดแล้วครับ ปูนหมดแล้ว อีกยังทุ่งครับนี่ หันสร้างมาทางข้างนี่ เพราะบางเนี่ยทางข้างนี่ไหม สองถุง ฮอด แม่นครับบันได สามถุง หัวหัวไปแล้วหัวไปแล้ว หามรั่วไปแล้ว ผสมพื้นเลยนะครับพื้นพื้นแข็งแรงแล้วอืม เรื่องอะไรกันเรื่องอะไรกัน
ไอ้บ้านผูกคอตายมันมีคนอยู่กันนะ
ฮะ ฮะ
เขาปิดไปเลย
เป็นหยังบ้านผูกข้อตายเป็นหยัง
มันมีคนอยู่
อ๋อ หลอกคน บ้านผูกคอตายหลอกคน
ที่แม่บอกอะแม่
อ๋อ โอ้ไม่ใช่เรื่องผีเถอะมือดีก็ได้ ท็อปมานอนอยู่พ่อจักเทื่อไป ฮะ คิดจากพ่อ อืม
บ่มีเหรอวะ
ไม่เป็นไรครับเจ้าตรงที่เจ้าท็อปนอนนี่ก็ ก็เป็นห้องนอนห้องนอนของเกษตรการแล้วก็เจ้าเสือครับ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะใกล้เสร็จแล้ว เทปูนเทอะไร เรียบร้อยนะครับ เอฟซีว่า เจียวผอมมาก ไอ้เจียวไม่ได้ผอมนะฮะผมว่าไอ้เจียวอ้วนขึ้นนะ เออเจียวมาใหม่ๆนี่ครับโอ้โซยุซายะเลยครับ ตอนนี้เริ่มไม่พูดคนแล้ว โอ้โห โอ้โห อ้วนคักเจียว โอ้ พวกผมแดงๆนึกว่าใครนะครับพ่อน้องบุญชูนี่เอง อันนี้คือผสมพื้นเลยนะครับไม่ต้องใส่กระบะนะครับไม่ต้องใส่กระบะเทเอาเลยครับ ไม่ต้องใส่กระบะเทเอาเลย ไม่ได้นอน ที่นี่ไม่ต้องเสียว ไม่ได้นอนครับผมไม่ได้นอน แต่ว่าผมมานอน ก็หลายวันอยู่นะ <coughs> หลายครั้งหลายวันก็ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่พอได้ฟังนะฮะพอได้ฟังพอได้รับทราบมันก็ทำให้เรา เสียวๆไงไม่รู้ครับ ไปบอกเกษตรการเมื่อกี้เกษตรการบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเกษตรการบอก เออเรื่องเรื่องที่เขาเรียกว่าอุปโลกขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นจริงหมดเลย ตอนนั้นสิงห์ ก็ล่าท้าผีเอาอีกไหมจ๊ะไม่แล้วครับไม่แล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่ บัวบานไม่สบายอืมเป็นช่วงที่บัวบานเนี่ยไม่สบายเรากลับมาดึกดึกดื่นดื่น อ่าเราก็มาถ่ายคลิปต่อนะครับ ไลฟ์สดโอ้โหมีคนดู เท่าไหร่เกือบ ห้าพัน คน เป็นไลฟ์สดครั้งแรกครับที่ผมไลฟ์สดแล้วคนดูเกือบ ห้าพัน เยอะมากเยอะมากขนาดช้างออกลูกนะเจ้ามิ่งอ่ะ สามพัน กว่า สี่พัน นะฮะอันนี้ สี่พัน เกือบ ห้าพัน อืม อืม เทนะครับจะได้มีพื้นที่ใช้สอย เยอะๆนะฮะ พื้นที่ใช้สอยมาก
พ่อค้ามึง
ๆฮะ บ่บ่เป่งน้ำก่อนบ่ อ๋อ เอาทรายไปใส่ ไม่ใช่จ้ะน้องสิงห์วันนั้นอ๋อ ไปงานช้างใช่ไหมแม่ เอฟ ซี นี่ความจำเป็นเลิศเลยนะครับ ความจำเป็นเลิศเลยเอางานช้างเออใช่ใช่ งานช้างเพิ่งเข้ามาดูผีที่ไหนคะ ไม่มีผีครับไม่มีผีที่ไหนหรอก อันนี้คือภาษาอันนั้น <laughs> หรือว่าเอาไว้ทีหลัง เป็นยังกัน ตีกันแล้ว ตีกันแล้วครับสองพี่น้อง บัวบางอ่ะชื่นใจตีกันแล้ว ทุกคนสนุกเมื่ออยู่ซุ้มนี้ สนุกสนานครับผม มีเรื่องราวต่างๆมากมาย ให้คิดครับให้ เอ่อเขาเรียกว่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา อยู่ไม่อยู่ก็รับรู้ว่า <laughs> ที่ของเราเคยมีคนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะ แม่ เจ้าเดียไม่น่าพูดเลย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวถามน้องก่อนสอบถามเรื่องราวอีกสักนิดหนึ่งว่าเขาเป็นใครมาจากไหนครับอืมก็บางข้อมูลอาจจะเปิดเผยไม่ได้นะอาจจะเป็นผลเสียต่ออ่าตัวเจ้าของช้างเองนะครับเราก็จะไม่พูดเรื่องนั้นนะครับเดี๋ยวขอถามสักครั้งแล้วก็จะมาเล่าใหม่ครับผม เดี๋ยวไปกันเด้อสวัสดีจ้า